สวัสดีครับพบกับ TKrangers นะครับ เมื่อคืนนะครับเกมใจดีนะครับ แจกตั๋วกาชามาอีก 10 ใบนะ อันนี้เป็นกิจกรรมวาเลนไทน์นะครับ คือ pop-up เมื่อวานผมแจ้งที่เพจผมไปแล้วนะ TKrangers เกมโซนนะครับ คือ 10 ใบเนี่ยมันเป็นกิจกรรมที่ login นะครับระหว่างวันที่ 11 ถึงวันที่ 19 11 ก็คือเมื่อวานเนี่ยตอน4 ทุ่มนะครับถึงวันที่ 19 ตอนแรกก็ตกใจว่าเฮ้ยจะแจกวันละ 10 ตั๋วเลยเหรอ <laughs> มันเยอะไปหรือเปล่านะปรากฏว่าแจกแค่ 10 ใบเท่านั้นนะครับก็เข้ามาในช่วงเวลาวันไหนก็ได้นะครับ 11 ตั้งแต่ 4 ทุ่มเมื่อคืนนะจนถึงวันที่ 19ได้ 1 ครั้งนะครับก็ถือว่าโอเคนะในส่วนของกิจกรรมวันไทน์เนี่ยโดยปกตินะครับเกม Ranger เนี่ยเขาจะแจกเล็กๆน้อยๆบางปีก็จะเป็น rune วาเลนไทน์นะครับบางทีก็เป็นกิจกรรม login เล็กๆน้อยๆนะครับบางปีก็ไม่มีเลยนะครับซึ่งพอมีวาเลนไทน์เนี่ยบางปีก็จะมีเขาเรียกว่าอะไร White Valentine ไหมของทางเกาหลีเพราะว่าเกมนี้ผู้พัฒนาส่วนหนึ่งก็เป็นเกาหลีด้วยนะครับก็จะเป็นอีก 1 เดือนถัดไปซึ่งบางเดือนบางทีก็ไม่มีนะบางปีก็ไม่มีกิจกรรมเดี๋ยวปีนี้รอดูนะครับซึ่งแจกตั๋วมา 10 ใบก็ถือว่าพอได้อยู่ไม่ได้เยอะจนน่าเกลียดแต่แน่นอนครับทุกครั้งที่เวลาที่ตัวเกมแจกอะไรเยอะเป็นพิเศษมันจะมีบางช่วงเวลาที่แบบเฮ้ยเขาแจกเยอะมากอย่างเช่นช่วงนี้ถือว่าเยอะมากจริงตั้งแต่ปลายปีจนถึงตอนนี้นะครับ รูบี้ตัวกาชานะครับแล้วก็ลิงก์อะไรประมาณนี้นะมันทำให้เราเนี่ยรับเพิ่มนะก็จะมีคนหลังไมค์ถามเข้ามานะว่าพี่เกมจะปิดหรือเปล่าทำไมมันถึงแจกเยอะขนาดนี้เพราะว่าบางเกมเนี่ยแจกเยอะก็คือเดี๋ยวจะมีการปิดเกมอะไรประมาณนี้ครับแต่เกมนะผมบอกไปแล้วว่าเขาแจกเยอะเพราะว่าเขาเตรียมจะพัฒนาต่อเป็นการดึงดูดผู้เล่นเก่ากลับมาเล่นนะหรือว่าผู้เล่นใหม่เนี่ยเข้ามาเล่นในเกมนะครับเพราะว่าเดือนหน้าเนี่ยครบรอบ10 ปีเนี่ยก็จะมีการอัปเดตใหญ่อีกนะนะครับซึ่งถ้าเกิดใครเข้าไปลิงก์ตัวเกมก็จะเห็นคร่าวๆว่าเดี๋ยวกลางเดือนนี้นะครับเดี๋ยวรอดูด้วยกันนะ กลางเดือนนี้จะมีการประกาศยังไม่ได้อัปเดตนะอัปเดตจะเป็นเดือนหน้าจะมีการประกาศว่าเขาจะมีการอัปเดตอะไรใหม่ๆเข้ามาในเกมฉะนั้นเนี่ยแผนการพัฒนาเกมผมบอกไปแล้วว่าเขาพัฒนาจนสุดปีเป็น plan year น่ะจนสุดปี 67 และส่วนปีหน้าว่ากันใหม่เพราะว่าเวลาที่ผมรู้ข้อมูลการอัปเดตของ plan year น่ะก็จะมาเล่าสู่กันฟังส่วนปีนี้เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะเขายังไม่ได้บอกนะว่าจะอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับ ก่อนอื่นขอโปรโมทร้านเติมเกมร้านนี้ก่อนใครอยากได้ Ranger อยากได้เกียร์นะครับก็แนะนำร้านค้าร้านนี้ครับเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วเจ้านี้ปลอดภัยไว้ใจได้ 100% นะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายนะแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีและเอาประสบการณ์ในเกมเยอะแยะแน่นอนนะครับเติมถูกแล้วก็เติมไวแน่นอนนะที่ร้านเจ๊น้ำการค้านะครับแต่เกม Ranger มีแค่ iOS นะที่เติมถูกนะก็ทุกเจ้านั่นแหละนะ iOS ทั้งนั้นนะครับแต่กดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android ครับก็รับได้เลยทุกอย่างนะครับถ้าเกี่ยวกับ Ruby ปุ๊บเนี่ยกดรับจากระบบไหนซื้อจากระบบไหน Ruby จะอยู่ที่ระบบนั้นนะครับตอนนี้มีรับเติมเกมอื่นๆด้วยนะครับในราคาที่ถูกแล้วก็เติมอย่างรวดเร็วนะเติมเกมเติมบัตรนะครับต้องเจ๊น้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วนะครับใครสนใจก็ไปตามลิงก์ที่แปะเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ได้เลยครับฝากกดติดตามร้านค้าด้วยนะเวลามีโปรโมชั่นดีๆนะครับจะได้ไม่พลาดการเติมนะครับ วันนี้เดี๋ยวมาเปิดกาชากันนะ ใน ID ที่ยังไม่ได้ frieren กับเฟรุนนะบทสรุปคร่าวๆง่ายๆครับ frieren เนี่ยจะเป็นตัวที่เด่นก็คือเขามี reset skill ใครไม่มี reset skill เนี่ยบอกเลยนะครับว่าเห็นผลแน่นอนนะในโหมด PVP โหมดอื่นๆนะครับในเล่นด่านยากหอคอยนะครับ Copy บวก reset ป่วนบวก reset หรือ damage บวก reset ใช้ประโยชน์ได้ดีนะ แล้วก็เป็น damage ไฟที่เอาจริงๆก็ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะถ้าเกิดใครปั้นในร่างระดับสูงเกียร์ดีๆก็ความโหดก็จะเห็นได้ชัดครับ ส่วนเฟรุนเนี่ยของเพื่อนๆมาบอกกันหน่อยของผมเฟรุนมันออกเยอะมากจริงรอบนี้เฟรุนออกเยอะมาก แล้วมันก็ใช้ดีอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่า damage เขาค่อนข้างจะหนักมากนะครับ PVP เพียงแต่ว่ามันเป็นน้ำไงน้ำก็จะใช้ยากแต่ก็เจอไฟเจอน้ำด้วยกันเจอแสงมืดปอๆหน่อยเนี่ยก็ damage ถือว่าค่อนข้างจะหนักมากนะครับนะครับแล้วก็ในส่วนของบอสด่านบอสเนี่ยผมไปผ่านด่าน 90 ด่าน 100 ด่าน 120อะไรประมาณนี้นะตีบอสแตกสบายๆอยู่เหมือนกันนะตัวเฟรุนนะครับนะครับแล้วก็มีเพิ่มระยะพื้นที่เพิ่มระยะ skill ของเพื่อนๆ 20 เปอร์นะครับแล้วก็ damage เขามีทะลุแล้วก็มี stun ด้วยเรียกได้ว่ามีจุดที่ใช้งานได้ยาวๆอยู่เหมือนกันนะผมมองว่าถ้าเป็นทีมทั่วไปปั้น max ได้เลยน่าจะดีนะครับส่วนลิงก์มีคนถามมาว่ามีลิงก์แจกเพิ่มไหมเดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูครับคือถ้ามันจะมีลิงก์รับเพิ่มเนี่ยมันจะต้องเป็นกิจกรรมที่อยู่ในไลน์ทางการของญี่ปุ่นหรือไต้หวันพอเล่นกิจกรรมปุ๊บเนี่ยมันก็จะมี จุดกดเข้าเกมพอกดเข้าเกมปุ๊บมันจะขึ้น run the game มันจะเป็น tracking ซึ่งพอเป็น tracking ปุ๊บเนี่ยมันสามารถที่จะ คัดลอกลิงก์ได้หรือว่าแชร์ลิงก์ได้เราก็จะลิงก์ต่างๆพวกนี้เอาไปให้คนอื่นน่ะเล่นได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ไลน์ของผมเนี่ย ID ที่ไม่ใช้ไลน์เนี่ยก็เข้าทาง tracking พวกนี้นะครับแต่ถ้าเกิดเขาไม่มีกิจกรรมของทาง ไลน์นะครับก็จะไม่สามารถทำลิงก์ซ้ำได้นะก็จะไม่มีการกดรับเบิลนั่นเองนะครับ จากนั้นก็ประมาณนี้ครับเอาโอเคครับเดี๋ยวมาเปิดกาชากันครับ ID 2 สุดจะเกลือเลยครับคือเกลือจนกบเนี่ยล้นเลยนะเดี๋ยวผมกำลังคิดอยู่ว่า โอ้ตั๋วก็มีไม่เยอะด้วยจริงๆเป้าหมายของเดือนหน้าของ ID นี้เนี่ยผมก็จะ เน้นหาแสงมืดคือจะเอาให้ได้นะแล้วก็ทำ9ดาว max ไปเลยเพราะว่าตอนนี้เนี่ยกบ9ดาวผม กบ9ดาวมี4ตัวนะครับ นี่ ID นี้นะกำลังรออยู่นะครับ ก็น่าจะเป็นแสงมืดแหละเดี๋ยวจะเปิดให้ได้นะส่วนกบนะครับ กบ ultra เหมือนกันนะครับ ID นี้น่าจะเยอะแบบเยอะมากจริงเนี่ย122ตัว ผมทำ max ปีทำม็อบพี100ดีไหมนะ นะครับ มาเปิดกันนะครับ frieren เฟรุน เพิ่ม rate คู่เทพอยู่นะเดี๋ยวเพิ่ม rate รอบสุดท้ายเดี๋ยวมานะครับก็ น่าจะอีกประมาณสักสัปดาห์หนึ่งประมาณนี้สัปดาห์กว่าๆนะเพราะว่าเพิ่ม rate คู่เทพน่าจะมา3รอบ เดี๋ยวรอดูแล้วกันนะ น่าจะมา3รอบครับน่าจะมาอีกทีประมาณสัปดาห์หน้าเดี๋ยวรอดูแล้วกันนะส่วนเกียร์ก็ดีหมดครับเกียร์เนี่ย นะขึ้นอยู่กับว่าจะได้เกียร์อะไรครับถ้าเป็น8ดาวก็ตี skill โดนแน่นอนใส่ตัวไหนก็ได้ครับเกียร์ดีสุดใส่ Ranger ดีสุดนะครับแต่ถ้าเกิดเป็น7ดาวเนี่ยแนะนำว่าต้องใส่ให้ตรงธาตุเพราะว่ามันจะเลือกอัปเกรดธาตุได้ นะนิยมความรุนแรงครับก็ต้องอัปเกรดธาตุครับซึ่งอันนี้นะ เอาเฟรุนก็ได้ครับผมมีเกียร์น้ำอยู่อาจจะได้อัปเกรดธาตุเฟรุนตีหนักอยู่แล้วนะตีหนักมากจริงๆแต่อย่างที่บอกว่ามันติดแค่ว่าพอมันเป็นธาตุน้ำเนี่ยมันอาจจะใช้ลำบากนิดนึงนะครับเพราะว่าธาตุไม้ในเกมเยอะแค่นั้นเองครับซึ่งอัปเกรดธาตุเนี่ยนี่พอจะบอกปุ๊บนะใบแดงใบแดงแจกใบเหลืองนะครับ คืออัปเกรดธาตุเนี่ยเราไปตีธาตุแพ้นะครับมันก็ตีหนักขึ้นนะแต่ว่ามันจะไม่ได้หนักมากเพราะว่าเราไปตีธาตุแพ้นะครับหนักขึ้นนะผมบอกแล้วครับอัปเกรดธาตุทดสอบให้ดูเรียบร้อยนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าจะต้องชนะธาตุเท่านั้นถึงจะตีหนักขึ้นนะครับตีหนักหมดทุกธาตุเพียงแต่ว่าชนะธาตุจะตีหนักมากเป็นพิเศษ นะคืออื่นๆนะเสมอธาตุแพ้ธาตุเนี่ยมันจะหนักขึ้นตามอัตราที่เขาคำนวณเอาไว้แล้วอ่ะก็ไม่ต้องคิดเยอะเอาเป็นว่ามันหนักขึ้นนะอัปเกรดธาตุครับไปดู top ตั้งนานนะส่วนใหญ่เขาก็จะใช้อัปเกรดธาตุกันหมดเลยนะครับอ่ะ ID 2นะก็คงจะจบแล้ว ID 2เดือนนี้เรียกได้ว่าเป้าหมายไปเป็นเดือนหน้าดีกว่าไปเปิดตัว แสงมืดใหม่ดีกว่านะเดี๋ยวตั๋วด่านวิ่งยังไม่ได้วิ่งเลยนะแล้วตั๋วด่านวิ่งกับรอเกมแจกนะครับเดี๋ยวไปเปิดเดือนหน้าดีกว่านะ ID 3ครับรอบนี้ ID 3ยังเปิดไม่ได้ Ranger ครับเกียร์ก็ไม่ได้นะID นี้เนี่ยถือว่าเป็น ID ที่ดวงค่อนข้างจะดีนะครับแต่ว่า มันก็ต้องมีเว้นช่วงแหละนี่นะอย่างที่เห็นนะ ID 3เป็น ID ที่ผมเนี่ยดวงดีมากๆนะครับทั้ง Ranger ทั้งเกียร์นะแต่ก็แน่นอนนะมันต้องมีช่วงที่มัน กากเกลือมากอยู่เหมือนกันนะอ่ะรอบนี้ยังเปิดไม่ได้นะครับทั้ง frieren แล้วก็เฟรุนนะเกียร์ก็ยังเปิดไม่ได้นะครับซึ่งถ้าสมมติได้มาตัวใดตัวหนึ่งโหผมก็ตัดสินใจยากอยู่เหมือนกันนะว่าแบบเฮ้ยเจ้า Ranger ตัวไหนออกดีครับคือ ID นี้เนี่ยไปโชคดีกับแสงมืดซะเยอะ นะครับเนี่ยแสงมืดซัดไป8ตัวนะโคโรโบใช้2ตัวเท่านั้น แต่เป็น ID ที่แบบว่าไปจบมาน3ได้สบายๆอยู่เหมือนกันอาจจะสัปดาห์นี้ไปจบแค่เพชร1เพราะว่าไม่มีเวลาเล่นนะครับคะแนนมันเฟอร์มากก็เลยไม่ได้เล่นนะแต่ก็จบเพชร1ได้แบบ สบายๆนะครับอ่ะมาครับ ตั๋วฟรี มีเฮไหม อ่ะลุ้นกันครับถ้าไม่ได้ก็เหมือนกันนะเหมือน ID 2ครับเก็บไปเปิดเดือนหน้าดีกว่าแล้วเดี๋ยว ID นี้สงสัยจะเป็น Ranger ครับ แสงมืด9ตัวหรือเปล่าอ่ะเดี๋ยวรอติดตามดู แต่ว่าคงจะไม่นะเพราะว่าทั้งตัวของบากินะครับแล้วก็ตัวของ อควานะครับผมก็รักทั้งคู่นะเพราะว่าบากิก็ทำ9ดาว max ครับส่วนอควาเนี่ยใช้ดีนะแม้ว่าจะไม่มี damage แต่ว่า ID นี้ตัว damage ผมมีอยู่แล้วนะก็คือเป็นแสงครับตัวธาตุแสงนะครับ โอ้โหไม่มาครับ มาเปิดกันต่อ ID 6 นะครับ 6 น่าจะยังไม่ได้เลยนะ6 ก็เปิดทั้งRanger นะครับเปิดทั้งเกียร์นะ6นะครับ6ได้มาก็ลำบากใจเพราะว่า ID เนี้ยผมปรับมาเป็นสายการบินอีกแล้วนะ นะครับซึ่งใช้ตัวบินนะ นี่ในรอบคริสต์มาสทั้งคู่นะครับแล้วก็ภาคพื้นถือว่าแบบเล่นง่ายเล่นสนุกอยู่เหมือนกันส่วนเกียร์เดี๋ยวดูนิดนึงครับ โอ้โหรอบนี้ตอนID นี้ตอนคริสต์มาสก็ดวงดีเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ถือว่าเป็นอีกหนึ่ง ID ของผมนะที่ก็ดวงดีพอสมควรครับแต่ว่า Ranger รอบนี้ถ้าได้มา เว้นแล้วไง เอาเปิดก่อนเปิดสะสมก่อนแล้วกันนะเพราะว่าผมต้องการที่จะยกระดับในโหมดอื่นๆด้วยนะครับเช่น Guild War บางทีต้องไปช่วยเพื่อนตีนะสัปดาห์นี้ Guild War ผมก็ขึ้นตำนานนะครับคือขึ้นตำนานทีไรก็เละทุกทีนะ Guild War นะ ก็เลยจะเอา ID รองครับคือที่มันต้องการปั้นน่ะ นะเพราะว่าเราต้องการได้ Ranger ครับตัวดีๆ จะไปใช้เกมตั้งรับนะครับส่วน Guild War รับเพื่อนอยู่นะรับคนเข้ากิลอยู่นะแต่ว่าต้องการโหดนิดนึงขอนิดนึงนะคือหลังๆเนี่ยที่ผมไม่ค่อยรับคนเพราะว่าบางทีเนี่ยรับเข้ามา 2-3 วันแล้วก็เปลี่ยนใจออก ผมก็แบบว่ามันก็เหนื่อยอ่ะเลยแบบหลังๆเลยแบบไม่รับแล้วกันยกเว้นว่าแบบโหดมากจริงนะครับแล้วก็ต้องดูที่มาที่ไปด้วยว่า กิลเดิมอยู่กิลไหนถ้าอยู่กิลเทพอยู่แล้วนี่คือไม่รับแน่นอนครับเพราะว่ากิลเดิมก็เทพอยู่แล้วมาอยู่กิล TK ทำไมนะกับบางคนแบบว่าล่าสุดนี่คือแบบว่าพี่ผมอยากเข้ามาอยู่มากครับออกจากกิลเก่านะ2วันนะวัน2วันครับพอเข้ามาปุ๊บ2วันขอออก มันก็เหนื่อยนะครับในการรับคนนะฉะนั้นเนี่ยคือพอมีแบบนี้ปุ๊บก็เลยทำให้ผมเนี่ยไม่อยากรับคนเข้ากิลซึ่งตอนนี้ก็ จำนวนคนในกิลก็มันก็ถือว่าก็ได้อยู่นะไม่ได้แบบไม่ได้น้อยไม่เยอะเท่าไหร่เปิดให้หมดเลย ไม่ได้ก็จบแล้วนะ ใครคิดว่าจะอยู่กันยาวๆครับซึ่งคนในกิลผมกลับบอกคุณนะทีมแบบโหดๆเทพๆเติมหนักๆนี้นะเยอะหลายคนนะครับที่เขาแบบเติมแล้วแบบอยู่ด้วยกัน ยาวๆนะ นะก็มาถือว่ามาช่วยกันนะครับเพราะว่าตอนแรกจริงๆกิลผมเนี่ยไม่ได้ตั้งใจว่าจะโหดจะอะไรมากมายแต่ว่าพอมีเพื่อนๆที่แบบเฮ้ยเขาโหดจริงเนี่ยเราก็พยายามยกระดับกิลนะอย่างนี้ก็ขึ้นมาอยู่ตำนานครับไม่รู้ว่าจะสู้ไหวไหมแต่ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ master นั่นแหละ โอ้โห ID 6 ไม่ออกเลย มาเปิดกันต่อ ID 7 นะครับ ID สุดท้ายของคลิปนี้นะครับ ID 8 9 10 ลึกลับอันนี้ได้เฟรุนหมดเลยนะเดี๋ยวค่อยไปดูทีนึงว่าต้องการได้ frieren เพิ่มเติมไหมนะเพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยผมก็จะมีเมกุมินด้วยนะครับนะ8 9 10 ลึกลับใช่ไหมมีเมกุมิน damage ไฟนะครับตัว reset skill นะครับอาจจะมีบากินะครับอาจจะมี ซารี่พิเชอร์นะครับหรือว่ามีไมกี้นะครับก็เลยอาจจะไม่ได้เปิดเพิ่มเติมนะครับเพราะว่า Ranger รอบนี้เน้นไปแล้วครับว่ามันไม่ได้มี combo นะครับมันก็ใช้ด้วยตัวของมันเองก็คือไปเน้นใช้ skill นะซึ่งของเดือนนี้เอาจริงมันก็เก่งนะถือว่าค่อนข้างเก่งส่วนท็อปตำนานอย่างที่บอกไปแล้วครับว่าทีม combo เขาแน่นนะก็อาจจะเบียดลำบากนิดนึงครับถ้าเป็นลีกทั่วไปเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะโอเคนะครับส่วนของ ID 7นะครับผม ได้แค่ frieren ใช่ไหมยังไม่ได้เฟรุนซึ่งเฟรุนของผมเนี่ยมันออกทะลักหมดเลยครับ ต้องการเฟรุนนะ โอเคครับต้องการเฟรุน ขอลองเปิดตัวนิดนึงครับ จะได้ครบๆครับถ้าได้มา ดูก่อนอัตแทนสิวะตอนนี้คือผมเอามาช่วยตัวของโอลิเวอร์นะเพราะว่าตัวชนไม่ไหวครับตัวชนมันเริ่มจะเก่าแล้วนะ ครับโอลิเวอร์ก็เลยใช้ทั้งโอลิเวอร์นะครับใช้ทั้งตัวศิวะมาชนนะแล้วก็ตัวอื่นภาคพื้นก็โอเคอยู่เหมือนกันนะ ID นี้เพิ่งจะไปจบที่เพชร2เองนะครับเนื่องจากว่าคะแนนมันเฟ้อมากนะครับก็เลยไม่ได้ขึ้นเพชร1นะ เดี๋ยวค่อยๆปั้นกันไปครับซึ่ง ID นี้ก็ยกระดับแบบสุดขีดเลยนะปั้น frieren ขึ้นเป็น9ดาวครับลงทุนทำโยมิ max นะครับเพิ่งรีวิวไปนะทำโยมิ max นะครับแล้วก็ ตัวของ เมกุมินทำ9ดาว max เดี๋ยวรีวิวในไม่กี่วันนี้ในสัปดาห์นี้เดี๋ยวรีวิวเมกุมินนะครับว่า9ดาว max มันเจ๋งแค่ไหน นะเพราะว่าเดี๋ยวผมคงจะยืม คุณเบลฟอร์สนะรีวิวตัวของ frieren 9ดาว max ว่า frieren 9ดาว max เป็นยังไงบ้างนะครับ เดี๋ยวผมซื้อตั๋ว ซื้อก่อนลงทุนครับลงทุนครับ เพราะว่า ID นี้กบม่วงน่าจะหมดอยู่เหมือนกันนี่สัปดาห์นี้ขึ้นไปที่ ตำนานครับ ทุกครั้งนะผมจะต้องตรวจสอบก่อนนะครับ ว่าแบบเฮ้ย ID ไหนมีกบเท่าไหร่ต้องการอะไรต้องวางแผนนะเพราะว่าบางทีเปิดได้กบไม่มีอย่างเงี้ยเดี๋ยวผมเก็บนะครับ แล้วเดี๋ยวเดือนหน้าก็ว่ากันนะเปิด10ใบพอแล้วกัน <laughs> ขอ10ใบพอเพราะว่าเป้าหมายคือเดือนหน้านะครับ ต้องการแสงมืดภาคพื้นครับกบม่วงมีพอได้ปุ๊บปั้น max ปั๊บถ้าโหดจัดๆก็ขึ้น9ดาวถ้ากบ9ดาวพอก็จัด9ดาว max ครับส่วน คนที่แบบ9ดาวแล้วแบบใช้กบตีบวกไปนะ เราสามารถที่จะหยุดได้นะครับเพราะว่ามัน4ตัวเท่านั้นนะเพราะว่าเอาจริง9ดาวเนี่ยขึ้นแล้วไม่จำเป็นต้อง max ก็ได้ มันไม่เหมือน ultra max hyper max นะ อันนี้มันต้อง max มันถึงจะใช้งานดีครับ เพราะว่าเราต้องใช้ความสามารถ hyper ในหลาย ๆ ตัวนะแล้วใช้เป็น hyper max จะดีกว่าครับ ฉะนั้นเนี่ย9ดาวเนี่ยบางทีเวล160ก็พอแล้วนะครับส่วนตีบวก1บวก2ไป ถ้าแบบสมมติใจรักจริง ๆ หรือมันยังเก่งจริงนะก็ยัด max ไปเลยครับไม่ต้องลังเลนะแต่ถ้าเกิดเรามองว่าแบบเฮ้ยไม่เป็นไรเราไปปั้นตัวใหม่นะในส่วนของ9ดาวเนี่ยผมมองว่าตีบวกอิเล็กเคขาได้ เพราะว่ามันก็ยังเก่งอยู่ดีนะครับฉะนั้นเนี่ย ID นี้เปิดไม่ได้แล้วใครเปิดกาชานะ มาคอมเมนต์บอกกันหน่อยเพราะเมื่อคืนอันนี้ก็คือได้รับทุกคนนะ เป็นกิจกรรมที่แจกยกเซิร์ฟนะทุก ID ก็จะได้หมดครับกิจกรรมวาเลนไทน์นะ เพราะว่าไม่เห็นมีคอมเมนต์บอกนะว่าแบบไม่ได้นะ มีแต่มาคอมเมนต์บอกว่าเปิดได้ frieren ได้เฟรุนอ่ะมาบอกมาขิงกันสักนิดนึงครับว่าตั๋ววาเลนไทน์ครับได้ frieren ได้เฟรุนกันหรือเปล่านะอ่ะก็อยากให้ได้ Ranger ตามที่ต้องการครับอ่ะทิ้งท้ายกันด้วยร้านเติมเกมวันนี้ครับมีทุนอยู่ยังอยากเปิด Ranger ยังอยากเปิดเกียร์นะก็เจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วครับเจ้านี้ไว้ใจได้แน่นอน 100%นะร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมายแล้วก็รับเติมเกมมากว่า 5 ปีนะเติมถูกเกม Ranger มีแค่ระบบ iOS นะครับแต่ว่ากดแพ็คให้ได้นะสำหรับ Android นะใครอยากจัดแพ็คนะครับก็จัดได้เลยครับ ถ้าเกี่ยวกับ Ruby จะรับไม่ได้นะ ต้องเติมจากระบบไหน รับจากระบบนั้น แต่อื่นๆ เราสามารถที่จะกดรับได้หมดนะครับเจ้านี้เติมเกมอื่นๆด้วยครับ ในราคาที่ถูกแล้วก็รวดเร็วนะครับ เติมเกมเติมบัตรต้องร้านเจน้ำการค้า Top Up Center ปลอดภัยประหยัดรวดเร็วใครพร้อมก็จัดได้เลยครับ เดี๋ยวแปะลิงก์ร้านเอาไว้ให้ที่ปักหมุดคอมเมนต์ครับใครยังไม่ได้กดติดตามนะ ฝากกดติดตามร้านค้าด้วยครับ เจน้ำการค้า Top Up Center เวลามีโปรโมชั่นดีๆ จะได้ไม่พลาดการเติมนะครับเอาวันนี้ประมาณนี้ครับ ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ